วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกับชุมชนนัดทิ้งกันเลยครับ
นัดเวลาทิ้ง นัดเวลาเก็บกับกรุงเทพมหานคร
นี่คือโครงการทอดผ้าป่าขยะของคนในชุมชนหลังวัดปากบ่อ เป็นกิจกรรมที่เขตสวนหลวง ส่งเสริมให้ประชาชนนำขยะรีไซเคิลมาบริจาคที่วัด
เป็นความจำเป็นที่จะต้องมีการคัดแยกขยะแล้วในวันนี้ เพราะว่าปริมาณขยะโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนี้มีปริมาณที่สูงขึ้น
ในทุกๆเดือนจะมีการรวบรวมขยะที่ชาวบ้านนำมาบริจาคไปขายสองครั้ง แต่ละครั้งมีปริมาณขยะรีไซเคิลไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย กิโลกรัม หรือคิดเป็นเงินประมาณ สองพันห้าร้อย บาท
ชุมชนต่างๆให้ความร่วมแรงร่วมใจให้ความความร่วมมือเป็นอย่างดี ได้นำขยะมามอบให้กับทางวัดเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางวัดนั้นก็ได้นำไปจำหน่าย แล้วก็นำมาเป็นกองทุนไว้สำหรับวัดที่จะได้พัฒนาวัดของเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี
เรานะคะสามารถนำขยะมารีไซเคิลได้ค่ะ แล้วก็นำมาถวายวัดแล้วก็ยังได้บุญอีกด้วยค่ะ
การคัดแยกขยะเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครหรือในประเทศไทยก็ตามนะครับ แล้วผมขอเชิญชวนท่านคัดแยกขยะแล้วทิ้งขยะตามเวลาที่สำนักงานเขตนัดหมาย
ทิ้งถูกวิธี ถูกที่ ถูกเวลา สองทุ่มถึงตีสาม หรือตามเวลาที่เขตกำหนด นัดเวลาทิ้ง นัดเวลาเก็บกับกรุงเทพมหานคร